ขอบคุณร้าน CJR เมกะพลาซ่าชั้น 5 ผู้สนับสนุนเพจเราช่องเราอย่างเป็นทางการครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Vanguard Fight Thailand by TRAP Channel นะผมในคลิป Top 5 วันนี้นะผมจะเป็นการจัด 5 อันดับตามที่น้องๆขอเข้ามานะครับ คือการจัด 5 อันดับ deck ที่มีคิมากที่สุดนะผมก็จะเป็นสายต่างๆนะครับผมในวันนี้เอามาทำให้ดูกัน ไปดูกันเลย 5 อันดับวันนี้มีอะไรกันบ้าง
อันดับที่ 5
อันดับที่ 5 ของเรานะผมก็จะยกให้ 3 ตัวกันเลยทีเดียวนะครับ เนื่องจากที่ทำ3ตัวเพราะว่า 3 ตัวนี้ไล่เลี่ยกันมาก ผมจัดอันดับให้มันไม่ได้จริงๆ แล้วถ้าผมจัดอันไหนอันหนึ่งน้องๆก็จะบอกว่าไม่ได้ก็คืออันแรกคือ Shadow Paladin นะครับผมนั่นก็คือ Phantom Buster Dragon นะครับ อันนี้ก็คือ Counter Blast 2 แล้วก็กิน 3 ตัวบวกหมื่นบวกคิก็ทำ2รอบได้ทำให้มันเป็น 3 คินะครับผมแล้วก็จะมีแกนสล็อตนะครับผมที่มี Buster Blade อยู่ใน soul แล้วเขา2บวก5,000บวกคิก็สามารถเขา4บวกหมื่นบวก2คิได้ และสุดท้ายก็ยกให้ตัวนี้เลยผมเป็น Light Chain ของ Royal Paladin ในยุคแรกด้วยนั่นคือกันลาฮัตนั่นเอง ถ้าใน soul มีการ์ด6ใบ Counter Blast 2บวก3,000บวก1คิและเป็น Active ทำให้ Counter Blast 4ใบบวก6,000บวก2คิได้ครับผม อันดับที่ 5 จึงมี 3 อันนี้เลยนะครับผม
อันดับที่ 4
มาถึงอันดับที่ 4 ของเราในวันนี้ผมก็จะยกให้ clan นารุคามิเลยนะครับผมก็จะเป็นสายอินโดนานั่นเองนะผมน้องๆหลายๆคนอาจจะไม่รู้จักว่าสายอินโดนาเป็นสายอะไรสายอินโดนาเป็นสายเก่าจากบล็อก BT 6 นะครับผมที่มีออกมาในชุดแรกของนารุคามิกันเลยอินโดนาจะมีความสามารถคือถ้ามีตัวเองอยู่ในช่อง rear guard นะครับก็เมื่อตอนตี counter blast 1จะบวก1คิเลยแต่ถ้ามี 2 ตัวหรืออะไรอย่างนี้ counter blast 1เหมือนกันก็จะออกเป็น2คิ3คิอะไรก็ว่าไปแล้วแต่จำนวนตัวเองในช่อง rear guard นะครับผมแล้วก็จะมีตัว support ออกมาที่เป็นเกรด2นะครับที่สามารถ soul blast และเปลี่ยนชื่อตัวเองให้เหมือนอินโดนาได้นะครับผมทำให้อินโดนากดได้มากสุดถึง6คิกันเลยทีเดียวนะครับก็แต่ว่าเป็นอะไรที่กดยากนิดนึงแต่ก็ทำให้คิเยอะได้เหมือนกันเลยติดอันดับที่4ของเราครับ
อันดับที่ 3
มาถึงอันดับที่ 3 กันนะครับ ก็จะยกให้ clan นารุคามิอีกรอบหนึ่งนะครับผมก็ครั้งนี้จะเป็นสายกันเลสบัตเตอร์ดากอนนะผมเป็นสายที่ออกตอน BT10 นั่นเองและติดชื่อ Eraser ด้วย Gauntlet Buster Dragon มาพร้อมกับ skill Limit Break 4นะครับ เมื่อฝั่งตรงข้ามถูก retire จากการ์ดของเรานะครับผมก็จะสามารถบวก 3,000 บวก1คิได้นะครับผมและถ้าสมมุติ counter blast หรืออะไรก็ตามของมันแล้วแต่ตัวออกไป ถ้ามีการ retire ปุ๊บก็จะบวกไปอีก 3,000 บวกอีก1คิทำให้บวกได้มากสุดก็คือ 5 คิแล้วรวมตัวมันก็ตี 6 คิครับ และเลยติดอันดับที่ 3 ของเราไปนะครับ
อันดับที่ 2
มาถึงอันดับที่ 2 ของเรากันแล้วนะผมจะยกให้ clan นี้เลย Dimension Police นะครับผมตัวนี้ก็คือเกตไดยูชะนั่นเองนะครับผมน้องๆหลายคนอาจจะเอาพี่ทำไมไม่เอา ตัวใหม่แล้วครับพี่ที่เป็นคู่เจียของเกตไดยูชะตัวนั้นมันหวังคิกับตัวเองได้แค่มากสุด 3 คิแต่ถ้าเกตไดยูชะเมื่อ limit break 4บวก2,000บวก1คิแล้วไม่รวมการ cost life ก็มีตัวออกจากบล็อก 13 ที่บอกว่าเอา 1 ตัวที่เป็น Dimension Robo เข้า soul รวมกับตัวมันด้วยทำให้ vanguard เราที่ชื่อไดยูชะบวก1คิก็ทำให้มันปั๊มได้ถึง 5 คิหรือ 6 คิกันเลยทีเดียวนะครับผมก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ปั๊มคิกันแบบเมากาวได้เลยทีเดียวกับเกรทไดยูชะครับ
อันดับที่ 1
มาถึงอันดับที่ 1 กันแล้วผมจะยกให้ clan นี้เลย Shadow Paladin นะผมตัวนั้นคือ Gus Buster Dragon นั่นเองครับผมเคยออกเป็น promo ในงานแข่งครั้งหนึ่งนะครับ ที่มีความสามารถคือ counter blast 1กิน Shadow Paladin 3 ใบนะผม แล้วก็นับคิตามจำนวนชื่อ Blaster ที่อยู่ใน soul เรา ถ้ามีอย่างน้อย 3 ใบก็ได้ 3 คิรวมเป็น 4 คิ ถ้ามี 4 ใบ 5 ใบ 6 ใบก็จะ5 คิ 6 คิ 6 อะไรตามไปเรื่อยๆนะผมทำให้เป็นตัวหนึ่งที่ปั๊มคิได้ง่ายและได้เยอะด้วย และบวก 5,000 ตามจำนวน Blaster อีกด้วยทำให้ตีออกโอ้โห ทีละ 5-6 หมื่นได้ แต่เราเสียสนาม 3 ตัว แต่ตีกดไปทีนี่โอ้โห ฝั่งตรงข้ามขอ PG ไม่มี PG นี่ก็หมดมือกันเลยทำให้ Gus Buster Dragon เป็นอันดับหนึ่งของเราในวันนี้เลยครับผมโอเคก็จบไปแล้วผมกับ 5 อันดับ deck ที่มีคิมากที่สุดนะครับผมก็อาจจะถูกใจไม่ถูกใจน้องๆ หรือน้องๆ อยากไปจัดตามยังไงก็แล้วแต่น้องๆนะครับ แล้วก็ถ้ามีอะไรจะคุยกับเราหรืออยากให้เราทำอะไรก็ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างเลยก็เข้ามาคอมเมนต์ไว้ถ้าพี่เห็นว่าเรื่องนี้โอเคทำได้มีเนื้อหามากพอที่จะสามารถทำเป็นเรื่อง top five ได้ที่พี่จะทำนะครับผมก็ต้องบอกก่อนมันคือการจัดอันดับจากพวกพี่นะครับ อาจจะไม่เป็นกลางเท่าที่ควร หรืออาจจะจำได้ไม่หมดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย และสุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพจเราช่องเรานะครับผม แล้วก็ขอบคุณร้าน CJR เมกะพลาซ่าชนะผู้สนับสนุนเพจเราช่องเราอย่างเป็นทางการวันนี้ไปแล้วครับผมเจอกันในคลิปต่อไป สวัสดี